ผมผมได้ลองทำ Hashtag ดู ถ้าเกิดในช่วงของที่หยุดหยุดกันเนี่ย มันก็จะแบบมี
อืม
Hashtag จาก Instagram Twitter เยอะแยะคำว่าเบานี่เป็นคำที่ใช้เยอะนะ
ใช่ ใช่ คนใช้เยอะเออเราก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
แล้วผมก็นั่งไล่ดู เราอาจจะไม่ใช่คนแรก
คนแรกอืมอืม
ต้องอธิบายนิดนึงนะคะเราไม่ใช่คนแรก
ใช่
แล้วก็เผื่อคนที่ดูเทปนี้อยู่นะครับ คลิปนี้อยู่แล้ว แล้วก็บอกว่าฉันคิดมาก่อนนะ เข้าใจฮะ บางทีโอกาสในการ search ของเราเนี่ย ในการทำ Product ซึ่งจริงๆ ตอนที่เราทำ validation หรือการตรวจสอบธุรกิจ ธุรกิจเนี่ย แบรนด์แบรนด์หนึ่งเราต้องเช็คก่อนว่ามีใครใช้ชื่อนี้แล้วหรือยัง มีคนพูดถึงนี้แล้วหรือยัง
อืม
มันเหมือนคำว่า บราวนี่นี่แหละ บราวนี่เป็นคำทั่วไป เบานี่เนี่ยกลายเป็นคำทดแทนบราวนี่ในช่วงที่ผ่านมาเหมือนกัน พอเอามาใช้เสร็จปุ๊บ สิ่งหนึ่งที่ต้องกังวลอย่างนึงคือว่าคนจะนึกไม่ออกว่าฉันซื้อเบานี่บราวนี่ที่ชื่อเบานี่จากร้านไหน
อืม
มันก็เลยเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษว่า awareness อะแบบความตระหนักที่ขึ้นว่าเฮ้ยฉันอยากกินบราวนี่ที่เขากำลังฮิตกัน
อืม
นั่งไล่ไป แต่จริงๆแล้วนะ ด้วยความที่ผมลองใช้คำว่า Hashtag บราวนี่ขึ้นมาเนี่ย พบของพี่นกขึ้นมาก่อน ในหน้าของ Facebook นะครับ แต่ถ้าไล่ไปดูเรื่อยๆเนี่ย
ก็จะมี
เยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งพอมีบราวนี่ก็หลายแบบ
ก็เหมือนที่เขาบอกไงป๋องคนทำสี่ล้านคนคน
ใช่
คนกินสอง
ใช่ฮะ มันเป็น
มันเป็นอะไรที่อ่ะ
ช่วงที่หยุดนะฮะ ผมจะเห็นคำว่าบราวนี่ขึ้นมา
เยอะมาก
ใครๆก็คิดได้ก็ทำบราวนี่บราวนี่
ใช่ บราวนี่ไม่ใช่ขนมทำยากเราพูดเลยแต่ทำให้ถูกใจคนอ่ะยาก
อืม ใช่ มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนต้องแข่งกัน
อืม
ว่าพนักงานต้อนรับหลายๆคนก็มีธุรกิจนี้เช่นเดียวกัน
ใช่แน่นอนเยอะมาก
เห็นบอกว่า
ทำกัน
ลูกเรือหลายๆหลายๆคนก็ทำบราวนี่เหมือนกัน
ทุกสายการบินคุณอย่าลืมมันมีสายการบินหยุดบินกี่สายการบินเราใช้คำนี้ไม่รวมในประเทศนะลูกเรือในประเทศไทยมีทั้งหมดกี่คนคุณป๋อง
ประมาณกี่คนนะ
นึกว่าเกินห้าหมื่นนะ
โอ้ถ้าฮะแค่แค่ลูกเรือนะฮะ
เกินนะ เออลูกเรือนักนี่ไม่รวมนักบินนะ
แล้วเขาก็ กินบราวนี่กันมาเยอะ แล้วก็เลยทำบราวนี่พร้อมๆกัน การตระหนักก็เลยคล้ายๆว่ากลายเป็นสินค้าของลูกเรือฮะ ลูกเรือ ลูกเรือคิดอะไรไม่ออกทำบราวนี่ขายฮะ ผมก็เลยบอกว่า อืม คนทำสี่ล้าน
ใช่พี่น้องก็
คนกินสองล้าน
ถูกใช่
มันมีมันมีเอ่อ marketplace ของบรรดามหาวิทยาลัยต่างๆฮะ ขึ้นตลอดฮะ บราวนี่
อืม
จนจนผมรู้สึกว่ามันจะเป็นยุคบราวนี่ แล้วก็เป็นยุคของทำของทอดไร้น้ำมันนะฮะอันเนี้ย
มันกลายเป็นฟาส หมอทอดไรน้ำมันมีของใช่
ใช่ มันจะเป็นมันจะเป็นยุคของแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ตรงนี้มันสำคัญตรงที่ว่าเราทำแล้วเราสนุกเรา happy
อือหืออือหือ
ชอบแบบนี้ ถ้ามีการบินได้จริงๆ เปิด
เปิด
น่านฟ้าทั้งหมดมา
หน้าฟ้าแล้วอ่าฮะอ่าฮะ
ทำต่อไหมคะ
ทำต่อ
แน่ใจ
ทำต่อแน่ใจว่าเราทำต่อแน่นอน
ถ้าทำต่อเนี่ย ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนน่ะ จะมีทั้งไม่มีเวลาทำละ
เราต้องแบ่งเวลา
ฮะ ลูกเรือประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น คนที่ทำอยู่เนี่ยจะหยุดทำหวังว่าอย่างนั้นนะ
อืมอืม ใช่ เรา
แต่แต่เราพูดเลยว่าเราจะทำต่อ ถ้าเราจะทำต่อมันจะมี
เราทำต่อ
step ถัดไปอีก
เราอาจจะลักษณะนี้แล้วนะตอนนี้ถ้าสมมติเรากลับไปบินได้นะ
ครับ
ทุกอย่างเหมือนเดิมปุ๊บอ้าวคุณอาจจะดีขึ้นเพราะเราอาจจะใช้ ingredient เมืองนอกเลยนะคราวนี้
นี่
อ่ะถูกไหมล่ะเพราะว่ามันเป็นโอกาสทางด้านอาชีพเราที่เราสามารถซื้อเข้ามาได้เนาะเราก็อาจจะทำให้มันดีขึ้นแต่เราขายราคาเท่าเดิมนะเราพูดเลยเราไม่ขายแพงกว่านี้แล้วแต่
อืม ค่ะ
เราอาจจะต้องแบ่งอย่างนี้คือ Delivery เป็นวันต่อวันเราดู schedule ปุ๊บเราจะขึ้น Facebook ขึ้น ไอ จี เลยว่าโอเคเดือน let's say อ่ะ October เราได้บินเนาะ October นะเราขอส่งวันนี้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 นะ
อืม
วันหนึ่งเราส่งได้เท่านี้นะวันหนึ่งเราส่งได้เท่านี้นะเราจะไม่เกิน maximum ความสามารถของเรา
ตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เหมาะสมมากๆ เราจะไม่ทำเป็นเหมือนกับเบเกอรี่ คือ คือ
เราชอบ pre-order มากกว่าอืม
ต้องต้องต้องแยกเป็นลักษณะของการไม่มีหน้าร้าน
ถูก
แล้วเราก็ทำจากการที่ไม่มีหน้าร้าน
ใช
การ pre-order เป็นสิ่งที่ดี
่
และเมื่อกี้ที่พี่นกพูดอ่ะ
ใช่
ดีมากเลยนะ เป็น pre-order ตามการบินของเราด้วย
ใช่เราจะไม่รบกวนอาชีพหลักของเรา
flight หน้าเนี่ยเราจะไปสวิส เราจะ
โอ้ยเดี๋ยวเราจัดมาให้เลยเราพูดเลยโธ่
ช็อกโกแลตจากที่นี่ โกโก้จากเบลเยียม ของคุณภาพดีๆ
ใช
จะเป็นการทำบราวนี่ที่มีการผสมผสาน
่
วัตถุดิบจากแหล่งผลิตที่มีคุณภาพ
ใช่ ถูกใช่
ตรงนี้มันอยู่ที่การสื่อสารล้วนๆเลย
อืมเราพูดเลยนะเพราะว่าของเราอ่ะเราไม่ทำ marketing อะไรมากมายเพราะด้วยหนึ่งเรามีงบประมาณจำกัดนะ
ค่ะ
กับสองเราพูดเลยว่าของเราอ่ะปากต่อปากจริง
ผมที่ที่พูดตรงนี้อยากจะสรุปนิดนึงว่า เวลาเราเริ่มคิดเนี่ยมันมันเกิดจากปัญหา
อืม
ซึ่งปัญหาไม่ได้เกิดจากปัญหาของลูกค้าเท่านั้น เกิดจากปัญหาของเราเอง
ใช่ ถูก
แล้วเราก็ค้นหาสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราชอบขึ้นมา แต่สิ่งที่รักและชอบหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่สามารถจะทำเป็นธุรกิจได้เสมอ บอกสำหรับทุกๆคนนะครับ
จริง
แต่ลักษณะแบบนี้มีกลุ่มลูกค้าที่เรารู้แล้วว่าโฟกัสได้ เรามีกลุ่มที่ชัดเจนที่จะขาย และเป็นการทดลอง พอเริ่มทดลองปุ๊บ ถ้าอยากจะจริงจัง เราก็ต้องขยายจากกลุ่มที่เราขยายเนี่ยออกไปได้
ใช่ใช่ใช่
และสื่อสารให้ชัดเจน ด้วยความที่บราวนี่มีความคล้ายกันเยอะนะครับ แม้ว่าเป็นสินค้าตัว Product เองเนี่ย ตัว Product เองเนี่ย ฟังก์ชัน ของมันเองเหมือนเหมือนกันแหละ
อืม
แต่เนื้อหาหรือ story ต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ที่อยู่ข้างในเนี่ยสำคัญกว่า แต่เรื่องนี้แรงบันดาลใจที่เกิดขึ้น story เหล่านี้มันส่งต่อได้ และการเล่าเรื่องเพื่อจะเพิ่มมูลค่าของตัวบราวนี่เข้ามาในนี้ขึ้นมาได้ อย่างชื่อเบลนี่เนี่ยผมก็คงต้องบอกว่าเราต้องหากิมมิคเพิ่ม
อื อืม
เพราะกลายเป็น generic แล้วกลายเป็นคำทั่วไปที่คนใช้เยอะเมื่อกี้
อืม
search ให้ดูแล้วมีคนใช้อยู่
ใช่ใช่เราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว
พอเป็นเบานี่ปุ๊บ อาจจะต้องตั้งชื่อใหม่ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราคาดหวังไว้เหมือนกัน
โอเค
พี่นกเองก็ต้องไปนั่งหากัน
หนูไปนั่งคิดกับลูก
อย่าง คิดกันใหม่นะครับอาจจะมีที่มาแล้วก็นั่งเล่าเรื่องสร้างชื่อให้ชัดพอสร้างชื่อชัดปุ๊บ เราทำการสื่อสารใหม่ แล้วก็บอกเรื่องของถ้าบินได้
อือหือ
pre-order วัตถุดิบที่เราได้มา ingredient ต่างๆเนี่ยจะพิเศษมากๆผมเชื่อว่า
ใช่
ไม่ธรรมดา
อือหือ
เพราะว่าเราอาจจะมีภาพถ่ายในตอนที่ไปบินมาไปเจอที่ในตลาดนี้แล้วเราก็เห็นว่าในตลาดนี้มีของนี้ก็ถ่ายรูปปุ๊บ
มีของที่ดีอือหือ
นี่จะกลายเป็น ingredient พิเศษสำหรับการทำบราวนี่
ใช่
pre-order ก่อนได้เลยนะคะจะบินรอบนี้ซึ่งราคาเนี่ยอาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ต้นทุนมันจะตกที่เรา
ใช่ แต่เราก็ต้องนึกออกป่ะเราต้องเลือกของดีที่ไม่ได้ราคาเวอร์วัง
อืม
ซึ่งเราเลือกได้นี่เราเราเรารู้นี่ว่าอะไรเป็นอะไรเออเรารู้อยู่
รู้อยู่ นะครับ
ใช่แต่เราต้องดูว่า quality ที่เราได้มามันต้อง same same หรือว่าไม่น้อยกว่าที่เรามีอยู่ปัจจุบัน
ครับ
อืม
ผมกำลังพูดคำว่าการทำธุรกิจน่ะมันเริ่มต้นจากคำว่าแรงบันดาลใจแล้วก็แรงปรารถนาคำว่า
จริง
passion คือแรงปรารถนา
ใช่
ที่เราอยากจะ ส่งมอบความรักซึ่งกันและกันแล้วเราก็นำมอบความรักเนี่ยให้กับคนอื่นต่อ
ใช่
เรามีการทดลองนะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนตระหนักรู้ใหม่ Awareness ใหม่
โอเค
จากสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะแล้วหลังจากนี้ไปฮะคำภาพของ เอ่อ ลูกเรือต่างๆก็จะค่อยๆลดน้อยลงฮะ
อือฮึอือฮึ
แต่ภาระของเศรษฐกิจเนี่ยมันจะยาวไปอีกครึ่งปีเพราะมันไม่ได้เหมือนกับเหมือนเดิมแล้ว
เราเข้าใจเราเข้าใจ
พอมันเปลี่ยนไปปุ๊บ วิธีการก็เปลี่ยนไปช่องทางการขายอันนี้อีกเรื่องหนึ่งว่า
ใช่
เพิ่มขึ้นอะไรบ้าง pre-order โอเคได้ แต่มันก็ไม่ได้เป็นจำนวนมากๆเราก็มีกำลังประมาณหนึ่งกำลังแรงกำลังคนกำลังทรัพย์ในช่วงเวลาหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วด้วยความสดใหม่ก็ทำได้ได้
อือฮึอือฮึ ใช่ใช่ อือฮึ
เมื่อฟ้าเปิดบราวนี่จะพิเศษกว่านี้
เราจะติดปีกกลับมาให้ท่าน
แน่นอนอาจจะเป็นรูป ตัวไรโน่มีปีก
บินได้ใช่ นี่คิดอยู่เฉยๆนะป๋อง
<laughs>
ไม่เราคิดอยู่เฉยๆนะป๋องอ่ะ
ใช่ไหม
อาจจะใส่ชุดไทยนะใครจะไปรู้อันนี้คิดอยู่เฉยๆเราคิดอยู่
อ่ะ แน่นอน
อาจจะเสิร์ฟบราวนี่แบบบราวนี่ไหมคะบราวนี่ไหมคะ
เฉย
และไม่แน่นะสินค้านี้อาจจะไม่ใช่ขายแค่คนไทยอาจจะมีการสับเปลี่ยนกับลูกเรือคนชาติอื่น
ๆอืม ใช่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 
ชิมกันเพื่อเป็นการเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มองขยายเพิ่มขึ้นนะฮะอย่ามองสั้นก็คือ
อืมอืมโอเค
พออะไรไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่แน่นะคะลูกเรือบางคนที่ไม่มีเวลาแต่อยากขายเหมือนกัน เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายเราได้นะคะ
เออจริงเนอะ
อืม
อื
แต่ก็ยังให้เขาทำงานอยู่ปกตินะ แต่มันเป็นการช่วยกันอาจจะมีเรื่องของการตัวแทนจำหน่ายมาเป็นช่วยเหลือในการขายอื่นๆช่องทางหนึ่งก็เป็น
ใช่ เราเก็ต อืม ดีค่ะ
business model เพิ่มขึ้น
เออดีค่ะพี่ต๋องดีค่ะ
แต่พอมองกลับขึ้นมาเราเองก็ต้องมีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้น
ใช่
เป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ดูอยู่นะครับ สิ่งที่เราคิดเราต้องพิสูจน์ในสิ่งที่เราทำก่อน แล้วค่อยๆพัฒนาถัดมา ให้เกิดขึ้น แรงบันดาลใจช่วยขับเคลื่อนให้เราทำธุรกิจได้ แต่อย่าหยุดแค่ว่าขายแค่ของมองเป็นธุรกิจให้ชัดเจน แล้วก็ตั้งใจเรื่องการรักษาแบรนด์ พัฒนาเพิ่มเรื่องราวต่างๆ เพิ่มมูลค่าของสินค้า ธุรกิจของทุกๆคนจะต้องเติบโตอย่างแน่นอน เราทั้งหมดเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ แล้วก็การทำธุรกิจเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ และจะกลายเป็นสิ่งที่เติบโตเข้มแข็งได้ด้วยความรักของการทำ ธุรกิจนี้ และก็ความรักของคนในครอบครัว กดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ เพื่อจะได้ส่งต่อให้กับคนอื่นๆด้วยว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ